ครับพี่น้องครับ อันนี้ที่เราเห็นอยู่นี่ก็คืออ่ามันแซงนะครับมันแซงหรือมันนกเด้อครับพี่น้องเด้อนี่ครับเบิ่งเป็นถาดโลดนี่ มันแซงหรือมันนกซึ่งอ่าทางคุณแม่แหม่มนะครับ ทางลุงแดง ปลาเหลี่ยมเพิ่นเป็นของฝากมาจากอำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ เฮาสิเอาไปล้างนะครับอ่ามันอันนี้เพิ่นคันเพิ่นตากค่าดินไว้จังซี่มันก็สิเก็บได้โดนเติบนะครับเนาะ แล้วก็ที่สำคัญข้อดีก็คือมันแซ่บครับและผมเคยกินมันมาหลายอย่างผมบอกว่า มันแซงแซ่บกว่าหมู่กันแล้วกันเพราะว่าสิ่งสิ่งที่ผมมักก็คือมัน มันบ่ติดคอเด้อพี่น้องเด้อมันมันสิลื่นเหนียวลื่นคอแล้วก็อันบ่เฮ็ดให้เฮาแค้นนะครับแซ่บ หวานหอม แล้วก็ อ่ามันก็บ่มีในทั่วไปพร้อมเด้อครับมันก็สิมีแต่พื้นที่ชุ่มน้ำป่าถ้ำนะครับมีอยู่พื้นที่ชุ่มน้ำมันแซงนะครับเบิ่งครับพี่น้องอันนี้คือก่อนเฮาสิล้าง ครับบัดนี้เฮาสิซิม มันแซงเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิบอกรสชาติหลายคนสิบ่เคยกินเด้อหลายคนก็เคยกินแต่ว่า สำหรับผมนี่ สิกินใส่น้ำตาลจ้ำน้ำตาลจักหน่อยครับเทน้ำตาลลงจักหน่อย หลายคนก็สิ อ่าคันมันผู้เฒ่าเพิ่นก็บ่มักใส่น้ำตาลดอกเพิ่นก็สิกินจังซี่เลยเพราะว่า มันแซงเนี่ยมันสิเป็นลื่นๆคอมันสิบ่เหนียวคอนะครับมันสิมันสิแซ่บหม้องมันลื่นคอเนี่ยแหละครับมันสิเป็นมันลื่นๆนะครับเดี๋ยวอันนี้กินแบบ บ่ บ่จ้ำน้ำตาลก่อนนะครับเดี๋ยวนะ อืม มันเจือ นะครับปกติขันยำสำเนียงมันสิเหนียวข้อครับเป็นมันเกี่ยวมันหยังนะครับ แต่ว่ามันแซงมันสิลื่นแซ่บครับ หอมหวาน ลื่นคอ ไม่เหนืดคอ มันนี้อยากเพิ่มความหวานจังหน่อย นะครับเฮาก็จำน้ำตาล อืม แซ่บอีกแบบนึงครับ อืม ต้องบอกว่า สำหรับผู้ไม่เคยกินเนี่ย ต้องหาลองนะครับเพราะว่ามันแซงเนี่ยเป็นมันชนิดหนึ่งที่บอกว่าแซ่บสุดๆคือกัน นะครับ รับรองว่าแซ่บกว่ามันแก้ว แซ่บกว่ามันหลายๆมัน หานาทีหกนาทีมื้อนี่บ่สู่มันแซงนะครับแต่ว่ามันก็สิมีเฉพาะพื้นที่ชุ่มน้ำปลาท่ามมีเฉพาะลุ่มพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับน้ำโน่นน้ำหยังอยู่น้ำปลาท่าม พี่น้องคนท่ามก็สิได้เปรียบ พี่น้องทางโคกก็สิบ่มีครับบ้านผมอุดรอยู่โคกก็บ่เคยมีมันแซง ก็เลยว่าโอ้มันแซ่บตัวนี้ว่าซั่น อีกคำนึงครับ สุดยอดครับ